หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมนะครับมาทำบุญที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับก่อนที่จะได้แยกย้ายไปสู่อาวาสสถานที่อยู่ของตัวเองนะครับครูบาอาจารย์ก็ดีแม่ขาวแม่ชีก็ดีนะครับ แต่ว่าครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีที่เดินทางมาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับหลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เข้าปริวาสกรรมก็จะได้ออกอภันกรรมนะครับจากนั้นก็จะได้เดินทาง ธรรมยาตรานะครับมุ่งหน้าไปสู่ วัดสมศรีบ้านคำเปี้ยน้อยนะครับระยะทางประมาณหกหรือเจ็ดกิโลนี่นะครับนี่ <laughs> เดาเอานะครับไม่รู้ว่ากี่กิโลนะครับ พูดให้น้อยๆไว้นะครับเวลาเดินมันค่อยไม่ดูไกลนะครับ ปีที่ผ่านมานี่กว่าจะถึงนี่เกือบตายนะครับ เด้อเพราะว่าเดินไวปีนี้จะไปช้าๆนะครับพาผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัยเดินมาล็อกต๊อกต้อยไปเรื่อยๆนะครับ เด้อนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยม พระอาจารย์พระครูขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้วนะครับขออนุญาตไป ติดไมค์นะครับ นักเทศน์พร้อมแล้วเด้อนะครับ แต่ผู้อาราธนายังไม่พร้อมนะครับ โอ้ยขอโทษขออภัยครับ นักเทศน์พร้อมแล้วแต่ผู้อาราธนาวันนี้พร้อม พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับจะเมตตากล่าวอนุโมทนา นะครับแก่ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับที่มาทำบุญงานปฏิบัติธรรมเริ่มมาตั้งวันที่สิบสี่มกราคมนะครับ จนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบสามมกราคมนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายไปสู่อาวาสสถานที่อยู่ของตัวเองนะครับ
วันนี้สุดท้าย เต็มรูปแบบเนาะ เต็มรูปแบบแต่ว่าเอาแต่เอาแต่มาลาก็ได้ เอ่อ แสงเทียนก็ เอาบอแล้วเนาะบอแสงเทียนแล้วเอาแต่มาลา เป็นแบบใดฮะ เอาเจริญพรเด้อพี่น้องญาติโยมบ้านท่าบ่อของเรา วันสุดท้ายก็จะถวาย เป็น <coughs> คมิกภัตบ่ ภัตสำหรับผู้ที่จะเดินทางต่อไป อาคันตุกภัต ภัตสำหรับผู้ที่ ผู้ที่มา เอามือสุดท้ายก็ ก็ ก็ก็คือเก่าแหล้วเนาะคำว่าคือเก่าคือด้วยความ ศรัทธาและเลื่อมใส ด้วยการตั้งใจ ที่จะถวายการอุปถัมภ์ กับคณะครูบาอาจารย์ เอาพร้อมเลยกับ อันนั้นเด้อผู้ใดสิจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เรียนเชิญท่านธีรนันท์วงศาเนา อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าบ่อ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอ บูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอ บูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอนลอน พวงข้า ประนมตนถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
สาธุอามาพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ